กรี๊ดกันทั้งประเทศตารางคะแนนล่าสุดไทยขึ้นอันดับ 1 ครั้งแรกเช็คด่วน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 FIVB Volleyball Women World Championship 2022 ที่สนามเออร์โกอารีนาประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ 1 ต่อ ข้อ 65 กลุ่ม B วอลเลย์บอลหญิงทีมชายทีมไทยอันดับ 14 ของโลกลงสนามนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเอาชนะโดมินิกันทีมอันดับ 8 ของโลก 3-2 เซต 31 29 16 25 21 25 25 22 และ 15-11 ทำให้ลงสนาม 5 นัดในรอบแบ่งกลุ่มทำผลงานชนะ 4 แพ้ 1 นัดมี 10 คะแนน โดยจากชัยชนะดังกล่าวเป็นการเอาชนะโดมินิกันได้อีกครั้งในรอบ 5 ปี โดยครั้งสุดท้ายที่ไทยสามารถเอาชนะโดมินิกันได้ต้องย้อนไปถึงเกมคัดโอลิมปิกเมื่อปี 2016 ล่าสุดเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติได้โพสต์ตารางอันดับคะแนนล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 กลุ่ม B ไทยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ชั่วคราว นับแมตช์ที่ชนะก่อนคะแนนรวม 1. ไทย 2. โดมินิกัน 3. โปแลนด์ 4. ตุรเคีย